มาอัปเดตข้าวครับดำได้แปดวันครับเป็นกขร้อยสิบเอ็ดครับ น้ำก็เริ่มใสแล้วครับ นี่ครับ ข้าวได้สิบเอ็ดวันครับตอนนี้ข้าวก็กำลังยืดตัวครับกำลังยืดตัวกำลังยืดใบครับนี่ นี่ครับ ที่ดำนะครับก็รู้สึกว่าปลายข้าวมันไม่ค่อยไหม้ครับกขร้อยสิบเอ็ดนะ ปลายมันเขียวดีครับมันไม่ค่อยไหม้ครับ นี่ครับปลายมันไม่ค่อยไหม้เห็นปะ ก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ หลายๆคนอาจจะแบบ มองว่าทำไมน้ำมันใสจังไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะบอกว่ายังไม่ได้หว่านยาเม็ดครับแปดวันเองครับ ยังไม่ได้หว่านยาเม็ดนะครับนี่หาดูครับ พื้นนี้เป็นนาดินทรายครับนาดินเหนียวปนทราย ก็พื้นก็มี ข้าวดีดข้าวดีดหางกับ ข้าวนกครับเป็นดงเลยครับเป็นดงข้าวดีดกับดงหญ้าข้าวนกครับ ก็เลยต้องหันมาดำครับไม่งั้นก็ไม่ได้ข้าวครับ เป็นนาเช่าครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็กำลังสูบน้ำเติมครับน้ำยุบแล้วครับ ได้แปดวันแล้วครับ ตรงนี้ที่ดินโผล่นะครับนี่เห็นปะดินโผล่ก็ยังไม่มีอะไรขึ้นนะ ยังไม่มีหญ้าไม่มีข้าวดีดขึ้นครับแต่ถ้าปล่อยไว้นานครับเดี๋ยวมันขึ้นได้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ กำลังยืดตัวครับใบข้าวกำลังยืดตัว ข้าวก็ค่อนข้างโอเคนะ ปลายมันไม่ค่อยไหม้ครับก็ขอ ตองหนึ่งครับส่วนถ้าเป็นพันธุ์อื่นมันจะปลายไหม้เยอะครับนี่แบบนี้นะ เวลาดำแล้วปลายมันจะไหม้แบบนี้เยอะนะครับถ้าเป็นพันธุ์อื่นนะ เป็นกขร้อยสิบเอ็ดนะครับมันจะทนทานครับ ก็ ประมาณนี้กันครับ เดี๋ยวซ่อมข้าวนิดหน่อยครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงครับเป็นกขร้อยเจ็ดครับเดี๋ยวอีกสองวันก็ดำแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าก้ามันจะสวยอ่ะ ก้าที่สวยมันจะเป็นแบบไหนครับ แบบนี้ก็มีเสียหายครับ ก็ซ่อมซ่อมเพิ่มครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันครับ